สวัสดีครับผมปิยะนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปากช่องนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสดีมากๆเลยวันนี้ปิยะได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่สุบรรณในเรื่องของอาการเวียนหัวหน้ามืดหน้ามืดบ้านหมุนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สุบรรณตัวจริงเสียงจริงเลยว่าก่อนกิน เค โอ มีอาการอย่างไรบ้าง แล้วก็หลังจากกิน เค โอ แล้วมันมีความประทับใจอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับพี่สุบรรณครับผมครับลองเล่าให้เลยครับพี่
ครับ ครับ ผมก็มีอาการปวดหัวครับ ปวดหัวตาลายครับ คิดอะไรก็ไม่ออกตอนนั้น มันมันปวดจริงๆครับ พอดีมาเห็นผลิตภัณฑ์อะไร เค โอเนี่ยเออเค
เค โอตัวนี้เลย
โอ ครับพอดี ผมก็สั่งมากิน สั่งมากินแผงที่สองครับ ดีขึ้นครับ แล้วมีอาการไม่มีอาการปวดหัวครับ ไม่มีตอนนั้น
ครับประทับใจไหมครับพี่สุบรรณครับ
ประประทับใจค่ะประทับใจครับ
ครับถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนพี่สุบรรณให้ประมาณเกินโอ้โหร้อยสิบ
ให้ร้อยสิบเลยครับ ร้อยสิบเลยครับ
นะครับผมตอนนี้อยากเชิญชวนยังไงบ้างถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านมีอาการเหมือนพี่สุบรรณอยากให้กินยังไงบ้างแนะนำครับแนะนำเลย
ครับ ก็อยากแนะนำครับแนะนำให้กิน เคโอ ครับ
โอ้
ครับใครมีอาการปวดหัวหน้ามืดตาลายแบบผมนะ ผมอยากให้แนะนำกิน เค โอ ครับ เค โอ นี่ช่วยจริงครับ แล้วก็หายจริงด้วยครับ
โอ้ โอ้โห
ครับครับครับผม
สุดยอดสุดยอดมากเลยใช่ไหมพี่
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับพี่สุบรรณ
ครับขอบคุณครับ ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับตัวจริงเสียงจริงที่ทาน เค โอ และเห็นผลจริงนะครับท่านใดที่มีอาการแล้วนะครับสามารถโทรสั่งซื้อตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างหรือว่าทักไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับจะได้แนะนำนะครับโปรโมชั่นอย่างดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมปิยะและก็พี่สุบรรณต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคร
คัรับ
บ